อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะ จากประเทศเกาหลีค่ะ ก็คือตาชั่งสำหรับน้องหมาดูได้ว่าอนาคตของน้องหมาของคุณเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดโรคหรือเปล่า คือแว่นตาเนี้ยมันเป็นแว่นตาที่สามารถมองเห็นซับไตเติลได้แบบเรียลไทม์
안녕하세 요.
แม่นยำมากๆอ่ะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ สกู๊ปนี้นะคะ พา 2 เทคโนโลยีสุดล้ำจากฝั่งเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเกาหลี หรือว่าชาวฮ่องกงเนี่ย เปิดประสบการณ์ Smart Life แบบใหม่ เรียกว่า Advanced สุดๆ เลย มีไว้ชีวิตง่ายสะดวกมากๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นซับไตเติลแว่นตากันแดดแปลภาษานะคะ พูดภาษาเกาหลีแปลไทยทันที อันที่ 2 ค่ะ ตู้เภสัชประจำบ้าน จ่ายยาตรงเวลากินยาไม่ผิดแน่นอน อันที่ 3 เครื่องล้างหูอัตโนมัติ คันหูไม่มีแล้วนะคะ ล้างได้เลยทันทีนะคะ อันที่ 4 ค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักน้องหมาบอกโรคได้ และอันที่ 5 แว่นตาเปลี่ยนสี ซื้อแว่น 1 อัน เหมือนได้แว่น 4 อันเลยค่ะ เจอแสงเท่าไหร่ไม่มีหวั่น ทั้งหมดนี้นะคะ คือเทคโนโลยีที่ทุกคนจะได้เห็นกันในปี 2025 แน่นอน บอกเลยค่ะ น่าสนใจทุกชิ้น เก็บตกมาให้ดูแล้วค่ะ จากงาน Hongkong Electronics Fair ไปดูกันเลยค่ะ คือแว่นตาเนี้ยมันเป็นแว่นตาที่สามารถมองเห็นซับไตเติลได้แบบเรียลไทม์
안녕하세 요. 지금 실시간으로 번역이 된 상태로 나가는 건데 지금 번역이 좀 부정확하게 나온 이유가
เนี่ยเขาบอกแจนว่าสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ คืออาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยบ้างนะ เพราะว่ามันมีเหมือนแบบเสียงจากรอบข้างทั้งหมด คือตอนนี้ทุกอย่างที่เขาพูดมาทั้งหมดที่เป็นภาษาเกาหลีอ่ะ แจนเห็นผ่านแว่นตาของแจน มันจะมีจอขึ้นตรงนี้แล้วก็เป็นภาษาไทยให้เราสามารถอ่านได้เลย ซึ่งแบบต่อไปเวลาเราคุยกับชาวต่างชาติใช่ไหมคะ เวลาเขาพูดอะไรมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถอ่านได้เป็นซับไตเติลตรงนี้เลย เนี่ยถ้าอยากเห็นว่าสิ่งที่แจนเห็นคืออะไรคือตรงนี้ค่ะ มาดูที่หน้าจอได้เลย
지금 제가 한국말로 말하는 것들이 실시간으로 통역이
และนี่นะคะก็คือสิ่งที่แจนเห็นในแว่นค่ะ แต่ว่าเขาต่อผ่านคอมให้เราดูเพื่อที่จะได้เห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ เขาก็พยายามขายของเต็มที่เลยค่ะ แว่นแปลภาษาเรียลไทม์เหมือนใส่คำบรรยายเลย มีความแม่นยำนะคะถึง 98% เลยค่ะ เท่าที่แจนลองดูนะคะก็พูดถูกค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าประโยคง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ค่ะ พูดมาฟังเข้าใจ แต่อาจจะตอบกลับยากนิดหน่อยค่ะ เจ๋งมากทุกคน คือแบบว่ามันเป๊ะเขาบอกว่าจริงๆ แว่นตาตัวนี้นะคะ ก็คือเหมือนรองรับพวก AI ต่างๆ ChatGPT ต่างๆ แล้วก็สามารถรองรับได้ 12 ภาษานะตอนนี้นะคะ สิ่งที่แจนได้อ่านภาษาเกาหลีที่เขาพูดเนี่ย ค่อนข้างเป็นประโยคที่อ่านและเข้าใจเลย จริงๆ อันนี้นะคะเป็นแว่นตารุ่นที่ 2 ของเขาแล้วนะคะ ที่เขาผลิตออกมา แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณปลายปีถึงเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะออกรุ่นใหม่มานะคะ จริง ๆ ตัวนี้มีหลายฟังก์ชันเลยที่สามารถทำได้ก็คือตัวที่เป็น AI Assistant นะคะ มีพวกแบบ real time translation ดู YouTube ได้ voice control ได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ แล้วก็ท่องเว็บได้ ก็คือเหมือนเป็น smart glasses ทั่วๆไปเลย เครื่องนี้นะคะคือเครื่องจ่ายยาแจนเนี่ยอยากจะเอาไว้ที่บ้านมากๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่สามารถดูแลคนที่เรารักได้ว่าง่ายๆการทำงานคอนเซ็ปต์ของมันคือทุกครั้งที่เราจะต้องทานยามันจะเตือนเป็นเสียงออกมาหรือว่าเตือนเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันเพื่อให้เราเนี่ยได้ทานยาตรงเวลาลองคิดดูบางทีอ่ะเรามีผู้สูงอายุหรือพ่อแม่แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทานยาอะไรบ้างให้ครบใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันจะสามารถปล่อยออกมาตามยาที่เราต้องกินเลยข้างในตรงนี้นะคะสามารถใส่ยาได้ทั้งหมด10ประเภทด้วยกันก็คือ10ชนิดหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เซตทุกอย่างแล้วมันก็จะปล่อยออกมาในถ้วยตรงนี้ค่ะตามเวลาของเราที่เราต้องกินนะหรือว่าบางทีแม่โทรมาบอกว่าแจนช่วงนี้รู้สึกปวดหัวจังเลยแล้วไม่รู้จะกินยาอะไรเราสามารถสั่งผ่านแบบทางไกลผ่านโทรศัพท์มือถือเราจิ้มให้ยามันออกมาเขาก็แค่เดินมาที่ตู้นี้แล้วก็กินยาได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะกินยาผิดหรือว่ากินยาเกินโดสที่ต้องกินหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะมานานและคนแชร์เกี่ยวกับเครื่องล้างหูตอนนี้มาเดินในงานฮ่องกงค่ะก็มีนวัตกรรมชาวฮ่องกงคนหนึ่งนะคะที่เขาคิดค้นเครื่องล้างหูซึ่งจันก็ไม่รู้หรอกว่ามันสามารถใช้ได้จริงแค่ไหนนะเขาบอกว่ายังไม่ขายสู่ท้องตลาดแต่ว่ากำลังจะขายเร็วๆนี้นะคะวิธีการทำงานง่ายมากๆเนี่ยเอาครอบหูเราตรงนี้มันก็จะมี2รูที่จะปล่อยน้ำออกมาแล้วก็จะปล่อยลมแห้งเวลาแบบล้างเสร็จก็ต้องเป่าหูตรงนี้นะจะเป็นที่ใส่น้ำให้เราใส่น้ำเข้าไปในนี้น้ำอุ่นๆนะคะหลังจากนั้นปุ๊บเราก็แค่กดปุ่มตรงนี้น้ำก็จะออกมาฟึบล้างหูเราเสร็จปุ๊บแล้วน้ำสิ่งสกปรกอ่ะก็จะลงไปในรูตรงนี้ค่ะแล้วก็ตกมาอยู่ที่ข้างใต้ตรงนี้มันดูน่าสนใจนะสำหรับการล้างหูแต่จันก็ไม่รู้ว่าแรงดันของน้ำเข้าไปในหัวมันจะแรงดันขนาดไหนนึกออกปะคือแบบมันอาจจะแบบนิดเดียวเบาๆอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นนวัตกรรมที่จันเห็นคนแชร์ในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะมาก บูธนี้นะคะน่าสนใจมากๆเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีค่ะซึ่งมันเป็นรูปแบบพลาสเตอร์แบบใหม่นะทุกคนเป็นแบบนี้การออกแบบของเขามันจะมีความโค้งเพื่อสำหรับการป้องกันการกระแทกสมมติว่าคุณมีแผลเป็นหรือแผลที่เพิ่งผ่าตัดมาสดๆใช่ไหมถ้าเราแปะพลาสเตอร์ปกติมันมีสิทธิ์ที่จะสามารถกดทับแล้วแผลมันอาจจะอักเสบขึ้นมาได้แต่ว่าตัวนี้พอแปะไปแล้วเนี่ยมันจะแข็งแรงมากๆเลยมันจะไม่มีทางโดนที่แผลเราและสังเกตด้านบนตรงนี้นะคะมันจะมีรูดังนั้นเนี่ยมันสามารถระบายอากาศได้สังเกตดีๆนะคะมันจะมีแบบ2อย่างอันนี้คือแบบรูใหญ่นะคะกับรูที่เป็น4รูเล็กๆแบบนี้นะคะก็แล้วแต่เราเลือกได้เลยรูใหญ่ก็จะสามารถใส่ยาหรือว่าทำแผลได้นะคะโดยใช้ cotton bud ใส่เข้าไปค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามีรูอย่างนี้แล้วมันจะแบบเป็น waterproof หรือเปล่ากันน้ำหรือเปล่าเขาจะมีตัวฟิล์มนะคะที่แถมมากับกล่องเลยคุณสามารถเอาตัวเนี้ยแปะเวลาที่อาบน้ำมันก็จะไม่มีน้ำเข้าค่ะหรือถ้าสมมติว่ามันจะมีแบบฝุ่นเข้าไปหรือเปล่าเขาก็จะมีตัวฟิล์มค่ะเป็นฟิล์มที่สามารถปิดตรงรูตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยเข้าไปหรือแบคทีเรียเข้าไปค่ะอันนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ยาวประมาณ7วันเลยนะคะมีทั้งหมด3ไซส์ค่ะไซส์ใหญ่นะคะไซส์กลางนี่นะแล้วก็ไซส์เล็กนะคะซึ่งบางคนเนี่ยแพ้พลาสเตอร์ใช่ปะตัวนี้มันก็จะไม่โดนที่แผลเราหรือโดนที่ผิวเราเต็มๆดังนั้นตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้กับทุกผิวโดยเฉพาะคนที่มี sensitive skin ค่ะปัจจุบันนะคะเขาขายอยู่ที่ประเทศเกาหลีที่เดียวหรือว่าขายในงานนี้เท่านั้นราคาอยู่ที่19 US ดอลลาร์หรือประมาณ600 บาทค่ะ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจนะคะจากประเทศเกาหลีค่ะ ก็คือตาชั่งสำหรับน้องหมา ดังนั้นถ้าใครที่ชอบเลี้ยงน้องหมาเนี่ยอาจจะต้องมีตาชั่งแบบนี้ติดบ้านแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตาชั่งตัวนี้นะคะ สามารถบอกได้เลยว่าหมาของคุณเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ เสี่ยงเกิดแบบเป็นโรคอ้วนหรือเปล่า จะบอกได้หมดเลยว่าความยาวของน้องหมาเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็การที่น้องหมาเอาขาวางในแต่ละช่องเนี่ยก็จะบอกว่าแรงกดในแต่ละขาเนี่ยเป็นยังไง เพื่อที่จะสามารถดูได้ว่าอนาคตของน้องหมาของคุณเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดโรคหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นสำหรับการมอนิเตอร์สุขภาพของน้องหมาเบื้องต้นนะคะ ดูได้ผลจะแสดงผ่านหน้าจอตรงนี้ หรือว่าแสดงผ่านแอปพลิเคชันที่เขามีไว้ให้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นที่วัดไข้อะหรือว่าวัดอุณหภูมิของน้องหมาของคุณ คือหลาย ๆ คนที่เลี้ยงน้องหมาอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าการวัดไข้ของน้องหมาปัจจุบันนี้เขาใช้กันก็คือการใช้แบบประหลอดอะเสียบเข้าไปที่ก้นน้องหมาใช่ปะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้น้องหมารู้สึกเจ็บหรือว่าติดเชื้อได้นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะใช้งานง่ายขึ้น ก็คือเหมือนอุ้มน้องหมามาแบบนี้ใช่ปะแล้วก็วางแบบนี้ก็จะสามารถวัดได้เลย ก็จะเหมือนการวัดหัวใจของมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่าจะมีความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ 98%เลย เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจะวางขายประมาณต้นปีหน้าที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน แล้วก็มาที่ประเทศเกาหลี แล้วก็จะต่อไปที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์ ยังไม่มีแผนที่จะเข้าที่ประเทศไทยนะคะ ถามว่าเหมาะกับหมาไซส์แบบไหนก็คือไซส์เล็ก ๆ แบบนี้ หมาไซส์เล็กเท่านั้น ไม่ใช่หมาไซส์ใหญ่นะ เพราะว่าเขาบอกว่าหมาไซส์ใหญ่อย่างเช่นอเมริกาหรือว่าประเทศที่เราเลี้ยงเนี่ยส่วนมากเป็นหมาที่แข็งแรงอยู่แล้ว เพราะว่าได้เดินออกกำลังกาย แต่หมาพวกเนี้ยจะเป็นหมาที่อยู่ในบ้านซะส่วนมาก ก็อาจจะเสี่ยงกับการเกิดเป็นโรคได้ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะแจนกำลังใส่แว่นตาที่เหมาะสำหรับคนขับรถมากๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นแว่นตาที่สามารถปรับได้อัตโนมัติเลย สมมติว่าแสงข้างนอกแรงมากๆเลย ตัวนี้มันก็จะปรับสีเลนส์ต่างๆนะคะ หรือจะทำแบบ manual ก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นโหมด manual ที่เราปรับเองนะคะ สามารถปรับความเข้มทั้งหมด 4 แบบ แต่ถ้าเป็นโหมด auto นะคะ มันก็จะปรับไปเลยตามความเข้มข้นของแสงพระอาทิตย์ที่โดนแว่นตาเรา มันก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกของเขานะ ก็จะปรับได้แค่แสงอย่างเดียว เวอร์ชันที่ 2 เขาบอกว่ามันจะสามารถทำเป็นแบบบลูทูธฟังเพลงได้ มีแบบ audio ได้ใช่ไหมคะ ส่วนอันที่ 3 เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบบเลนส์นี้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแจนเลือกมาให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ถ้าอยากเห็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของ Smart City สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ใน TikTok ceemeagain และก็ TikTok CI3 News นะคะ มีอัปเดตให้ดูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าใครชอบทัวร์งานแบบนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ